สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาไปดูคลิปกัน 5 คลิป 5 คลิป WinTub มาแล้ว 5 คลิปนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลย จืดม เดี๋ยวเราจะถอนเข้า PayPal กัน วันละ 2.48 หรือ 74 บาทโดยประมาณนะ ที่เขาจ่าย อันนี้เก็บตังค์ฟรีๆเลย วันละเท่านี้ใครไม่เอา ใครไม่เอา ใครไม่เอา ใครก็ไม่ได้นะ ปิดลงไปเลยโฆษณาเหล่านี้ อันนี้ที่ดูตั้งแต่เมื่อวานนะ มีพิเศษเข้ามาด้วย ได้เพิ่มเข้ามานี่ Account Balance มีเพิ่มเข้ามาจากที่กดเฉพาะกดไป 5 ตัวเมื่อวาน แสดงว่า มีคนสมัครกดเหมือนกันกับเรา เขาก็จะได้ตังค์เหมือนเรานี่แหละ ใครไม่กดคนนั้นไม่ได้โถกดแค่วันละไม่เกินกี่นาทีเอง 2 3 4 5 นาทีเองต่อวัน แหม นั่งเข้าห้องน้ำก็ทำเสร็จแล้ว เอา อีก 47 นาทีถึงจะกดได้เนาะ เขานับ 1 วัน เขานับ 24 ชั่วโมงในการที่จะเข้ามาทำงาน นะ งานง่ายๆน่ะ ใช้เวลานิดเดียวหนึ่ง ใครก็อยากจะทำมาดี 40 กว่านาที งั้น เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นรอ อ้าว ดูดิ มีคนสนใจนะ วันละ 74 บาท เขาไม่มองข้าม 74 บาท อาจจะได้เยอะกว่านั้นเนี่ย เห็นไหม เราก็ได้เพิ่มเข้ามาจากการที่มีเพื่อนมาสมัครฟรี อันแน่ จริงๆแล้วเนี่ย เอาชื่อใครดี เอาชื่อคุณแม่ดีไหม มาสมัครต่อ แล้วก็กดอีกเครื่องหนึ่ง เรามีตั้งหลายเครื่องกลัวอะไร กดเข้าไปสิ คนละชื่อ แล้วเดี๋ยวเราค่อยถอนเข้า PayPal หรือว่า Western Union ได้นะ ก็ 80 เหรียญเนี่ยไม่นานน่ะ เอาไปแชร์ที่ Facebook เอาไปแชร์ที่ LINE ส่งไปให้เพื่อนนะ มันใช้เวลาน้อยๆอ่ะ น่ากดอยู่นะ จะถอนตอนไหน ถอนตอนครบ 150 เหรียญ ไม่ว่าจะถอน 100 เหรียญ 80 เหรียญ ถอนเข้า PayPal นะ Western Union ก็ได้ 80 100 150 ดีกว่า PayPal สบายใจ คุ้นแล้วก็ชินกับการถอนไปที่ PayPal แล้วหลังจากนั้นค่อยต่อไปที่แบงค์นะ สะสมไว้ใน PayPal นะ อันนี้ 80 เหรียญก็ 2,400 บาท นะ ระหว่างรอ ก็ไปทำอย่างอื่นรอ มีหลายอันนะที่เป็นเว็บที่ ไปกดหรือว่าไปเล่นเนี่ย ก็ได้ตังค์ฟรีเราก็สะสมแล้วก็ถอนเข้า PayPal ทั้งหมดเลย มีอยู่หลายๆอันนะ ก็ดูได้ที่ในช่องนะ แต่ว่าบางงานก็ยังไม่ได้อัพ ยังไม่ได้ทำคลิปลงช่องนะ แต่ว่า ก็ยังกดอยู่ตอนนี้กดจนวินเลยวินละมาช่วงอะไรระบาดอยู่ตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีๆได้ทำพวกนี้นะ ก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก มีเน็ตหรือว่าใช้ Wi-Fi แถวเนี้ยนะ ก็ยังกดได้อยู่ อีก 40 กว่านาที ก็จะเข้ามากดได้ งั้นเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นรอดีกว่า ไปกินส้มตำรอวันนี้อยากกินส้มตำ สั่งส้มตำใส่ครกมากิน ส้มตำไม่ใส่ปลาร้านะ กินปลาร้าไม่ได้ อยากกินอยู่ เห็นแค่นี้ก็รู้สึกดีนะ เพราะว่ามันใช้เวลาแค่นิดเดียวเอง จึ้งเดียวอะ กลับมาแล้ว ได้เวลาแล้วสำหรับ การทำงานรับจ้างดูคลิปวิดีโอวันนี้ 2.48 จะต้องเป็นของเรา วันนี้ที่เข้ามากดซ้ำมาดูซ้ำมาทำคลิปซ้ำเนี่ยนะ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้มีอุบัติเหตุนิดหน่อย เน็ตมีปัญหากดงานแรกไม่เคลียร์เมื่อวานนี้ เริ่มต้นด้วยการกดไปถึง 6 วิวด้วยกันนะ ดูยอด จากเมื่อวานที่กดไปเมื่อวานนะ ตอนแรกที่ register เสร็จมันได้มา เขาให้มาที่ 5 เหรียญใช่ป่ะ แล้วก็พอทำงานเสร็จดันกดไป 6 คลิปได้มา 2.95 เลยเมื่อวานมันเพิ่มมาอีกอันนึง แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาคำนวณดูว่าหลังจาก 5 คลิปไปเนี่ย มันจะเพิ่มมาที่ 2.48 ไหม หรือว่าถ้ามันได้มากกว่าก็น่าจะถือว่าเป็นการดีนะ แล้วเดี๋ยว เราสะสมไปแล้วเนี่ย ครบ 80 แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตการถอนเข้า PayPal ให้ดู ส่วนในช่องสีเขียวเนี่ยมันได้เพิ่มมาจากการที่มีเพื่อนสมัครฟรีเข้าไปนะสำหรับบัญชีนี้ก็ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกัน การดูคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราดูซิเนี่ยเวลาทั้งหมดของการดูคลิป 5 คลิปเนี่ยก็มี .56 .52 .47 และ .32 นะในการดูคลิปนะ ขอปิดเสียงนิดนึง ดูเลย วิดีโอ ดูวิดีโอไม่ได้ ตุ๊ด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  why not seven เกิดอะไรขึ้น เข้ามาคลิปแรกบอกดูไม่ได้ ไม่เป็นไร เขาก็ยังบอกนะว่าคลิปนี้ดูไม่ได้ คุณก็ไม่ต้องดูสิ เพราะงั้นการแก้ปัญหาก็คือ refresh หน้าจอแล้วดูคลิปใหม่กด นั่นไง จะเหลือเหรอ ดูได้ มันก็มีบ้างนะ คลิปนั้นมันอาจจะเต็มหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ความต้องการในวิวของเขาอาจจะไม่แล้วก็ได้ ก็เป็นไปได้ เราก็ refresh หน้าจอนะ นี่คือปัญหาที่เจอในการ กด ดูวิดีโอนะ สั้นๆ บางทีก็ยาวได้ <laughs> คลิปสั้นๆ 34 วินาที คลิปแรก ผ่านไปด้วยดี complete กดเลย พอดูวิดีโอจบ กด complete มันก็จะขึ้นมาบอกแบบนี้นะ วิดีโอแรกได้มาที่ 0.61 61 ถ้ามีอะไรแปลกๆเข้ามาแล้วก็ กดแบกกลับไปก็ได้นะ หรือว่าใครสนใจดูจนจบก็ได้ไม่ว่ากัน นะนี่เป็นคลิปที่2 จากคลิปแรกที่ complete ไปแล้วนะคะ ถ้าหากว่า complete ไปแล้ว เห็นยอดขึ้นมาแล้ว เราไม่เจอคลิปที่2นะคะ ให้ refresh หน้าจอนะ refresh หน้าจอนี่คือวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆเลย ก็คือมันอาจจะมีบ้างก็เราก็สามารถแก้ปัญหาด้วยการ refresh หน้าจอ แล้วก็กดที่วิดีโอตัวต่อไปได้นะคะ ที่มันเรียงเรียงเรียงกันอยู่ นะคะ อันนี้คือวิดีโอที่2 ยอดอยู่ที่ 0.32 ดอลลาร์นะ ยังไม่ถึงดอลลาร์ เขาก็จ่ายประมาณนี้ รวม 5 คลิปก็ประมาณ 2.48 นะคะ พอ complete ไปแล้วก็จะเห็นแบบนี้แหละ แล้วเราก็ เห็นไหมคะว่ายอดมันเพิ่มขึ้นมา จากนั้นก็ refresh หน้าจอนะ refresh หน้าจอเพื่อที่ จะดูคลิปอันต่อไป ตัวนี้คือคลิปที่2นะคะ ที่เห็นแถบสีม่วงๆน้ำเงินตรงนี้นะ ต่อไปจะดูคลิปที่3 วิดีโอที่3 0.47s จะดูด้วยการกดตรงวิดีโอที่3นะคะ แล้วก็ refresh หน้าจอ1ครั้งนะคะ แล้วก็ดูปกติจนครบ 5 วิดีโอนะ ถ้าหากว่าเรา refresh เสร็จแล้ว ไม่ใช่ refresh เรา complete กด complete แล้วเห็นยอดขึ้นมาแล้วเนี่ย เราไม่เห็นวิดีโอที่แสดงขึ้นมาแบบนี้ ให้เรา refresh หน้าจอนะคะ มันจะมีตัวหนังสือสีแดงเตือนว่ามี something wrong นะ มีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติ เรา refresh หน้าจอแล้วก็ กดวิดีโอต่อได้เลยนะคะ วิดีโอที่3 สนใจงานนี้นะ ชอบ 2.48 เล่นตายตัวกดคนเดียวนะคะ อยากได้มากกว่านี้คือแนะนำเพื่อนนะคะ ส่งให้เพื่อนดูค่ะ ส่งคลิปนี้ให้เพื่อนดูด้วยก็ได้นะ วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆ แค่คลิกลิงก์นะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ที่ข้างล่างนี้ สามารถกดสมัครได้เลยนะ วิดีโอจบแล้วกด complete ได้เลย แล้วเดี๋ยวจะเห็นยอดขึ้นมา เนี่ยนะ 3 วิดีโอผ่านไปยอดก็เพิ่มขึ้นมา ทั้งยอดวิวนะ ยอดดูโฆษณายอด balance มันก็จะมารวมในช่องสุดท้ายช่องสีเขียวที่รวมถึงที่เป็นค่าแนะนำของเราด้วยนะคะ ก็ 3 วิดีโอผ่านไป เนี่ยฮะ พอ complete เสร็จเห็นยอดแล้วมันจะมีตัวนี้ขึ้นมาเตือน something wrong นะ มีบางอย่างผิดปกติทำยังไงดี เราก็กดตรงที่วิดีโอที่ 4 แล้วก็ refresh หน้าจอนะ วิดีโอที่ 4 พร้อมดูก็ทำอย่างนี้นะคะ จนจบ 5 วิดีโอแล้วก็เช็คยอดกันนะ ถ้าเกิดว่าคือเรามีความจำเป็นจะต้องดูตามที่เขาระบุตามกติกาของเขานะคะ วันละ 5 คลิป วันละ 5 คลิปที่ต้องดูให้จบ 34 วินาที ถ้าหากว่ามีโฆษณาตัวใดหรือว่าคลิปตัวใดที่เราไม่สามารถดูจน complete ได้แบบนี้เนี่ยก็ refresh หน้าจอนะคะ คือการเพื่อที่จะได้ทำงานจนครบ 5 งานนะคะ refresh หน้าจอเลยนะวันนี้ดูครบ 5 งานแล้วนะ งานสุดท้าย 0.56 ดอลลาร์นะคะ ดูครบแล้ว เห็นไหมแถบสีม่วงๆน้ำเงินเนี่ยนะคะ ดูครบ 5 วิดีโอแล้ว เดี๋ยวจะ refresh เพื่อที่จะดูยอด total ล่าสุดนี่ เห็นไหมมันมีเกินมา เนื่องจากวันแรกก็ซัดไป 6 วิวนะคะ เพิ่มมาเท่าไหร่7 จุดเท่าไหร่ 7.95 นะ จาก 7.95 แหม โฆษณานี่ดีจริงๆ นะจากยอดที่ก่อนกดอยู่ที่ 9.95 พอกดเสร็จนะคะ โอ้ย โทษที ก่อนที่จะกดคลิปในวันนี้อยู่ยอดอยู่ที่ 7.95 ในช่อง Watch Balance นะ 7.95 พอดูเสร็จวันนี้นะคะลองลบคูณหารดูแล้วนะ ยอดก็จะอยู่ที่ 2.48 ที่รวมเข้ามา 2.48 รวมแล้วก็ได้ 10.43 นะคะ เป๊ะเลย ก็เป็นอันว่าชัดเจนนะ เราถอนอย่างเดียวแล้วก็ ไปเอา ลิงก์สมัคร มาเอาลิงก์สมัครไปให้เพื่อนไปแนะนำเพื่อนดีกว่า จะได้มาอีก1ดอลลาร์เพิ่มเข้ามาวันละ1ดอลลาร์2ดอลลาร์รวมกันแล้วก็จะทำยังไงถึงจะได้ถึงวันละ10ดอลลาร์ นะวันละ10ดอลลาร์เพื่อนเยอะเครื่องเยอะ ญาติเยอะ ชวนญาติสมัครเอาญาติมาสมัครเอาเพื่อนมาสมัครกดด้วยกันทำให้มันได้มากถึงวันละ10ดอลลาร์เราจะถอนอาทิตย์ละ80ดอลลาร์ ก็ได้นะถ้าเราทำได้อย่างนี้นะคะใครมองเห็นโอกาสตรงนี้1บาท คนละบาทคนละบาท10คนก็10บาทไม่ใช่สิ1เหรียญ10คนก็10เหรียญต่อวันนะคะรวมกับของตัวเองอีกวันละ 2.48 ดอลลาร์นะถ้าได้มาสัก5คน10คนรวมเข้าไปก็คูณเข้าไปสิวันหนึ่งคุณจะได้มากกว่า74บาท เมื่อ สามารถถอนได้ ปกติเนี่ยถ้ากดคนเดียวเนี่ย80เหรียญเนี่ย80ดอลลาร์นี่ต้องใช้เวลาหลายวันเนาะกว่าจะได้เนี่ยอาจจะหลายวันอยู่แต่ถ้าเราสามารถแนะนำเพื่อนเขาชอบด้วยเนี่ย เราน่าจะถอนได้ไวกว่านั้นนะกับ80เหรียญ 2,400 บาทเนี่ยเราน่าจะใช้เวลาอาจจะไม่ถึงอาทิตย์เป็นไปได้นะคะอันนี้ก็ลองไป calculate เขา ไปคิดดูลองคำนวณดูเอานะคะไม่ใช่ว่า จะน้อยซะเมื่อไหร่นะคะ Copy link ตรงนี้ได้เลยนะเข้ามาตรงเมนู referral นะแล้วก็ Copy link ไปชวนเพื่อนสมัครเลยอันนี้ได้นะคะถอนเข้า PayPal ชัวร์ๆเดี๋ยวใครจะได้ถอนก่อนกันเรามาดูกันช่วงนี้ เอาไปแนะนำเพื่อนก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับ แฟนสำหรับเพื่อนแฟนๆของ WinTub นะคะอยากได้ก็มากดด้วยกันไปคิดเอาไปคำนวณเอาไป calculate เอาว่าคุณอยากได้วันละกี่เหรียญนะคะขอบคุณและสวัสดีอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันให้หน่อยนะคะเป็นยังไงบ้างก็มา คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากและก็สวัสดีค่ะ